กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว เพลงนี้เขายังคักพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว หิมะค่ะหิมะ โอ้ยหอนจีเบิดเบิดแน่ก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คุณ นี่เปิดไฟสูงนะคะพี่น้อง เปิดไฟสูงยิ่งมองไม่เห็นทางเลย ต้องเปิด ไฟต่ำแล้วก็ค่อยๆคลานไปเด้อพี่น้องเห็นบ่ถ้าเปิดไฟสูงแล้วมัน อันมันสิสะท้อนใส่ตาเรา อันนี้ระหว่างทางไปตลาดเด้อพี่น้องไปซื้อของ หิมะค่ะหิมะ อันนี้ขออนุญาตมาพากย์เสียงนำก้นเด้อพี่น้องเพราะว่า ตอนขับรถอะ เอ่อเปิดเพลง เปิดเพลงในรถ <laughs> ก็เลยต้องมาเอาตัดเสียงออกนะคะเนาะมาใส่เสียงพากย์ รถการ์เด้นมาแล้วพี่น้องรถการ์เด้น <laughs> รถสวนรถสวน นี่สี่โมงเย็นนะพี่น้องรถนักเรียนนะตะกี้ รถนักเรียนนักเรียนเลิก เอ่อนักเรียนไปรับนักเรียนจากท่าเรือเนาะนักเรียนเขาจะไปเรียนมาจาก เอ่อฝั่งหนึ่งเขาจะข้ามไปเรียนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้รถนักเรียนไปรับที่ท่าเรือเฟอร์รี่ เออท่าเรือท่าเรือด่วนเด็กนักเรียนนั่งเรือเรือด่วนมาเนาะ สี่โมงเย็นนะพี่น้องเห็นบ่ norway เป็นประเทศที่มีไม่มีเวลากลางวันจริงๆเนาะถ้าเป็นหน้าหนาวเนาะฤดูหนาว มืดตลอดนะคะ อ๋อคลิปนี้เจอกันสั้นๆนะพี่น้องเนาะขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะเด้อขอบคุณ แฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงของ Pa Ban Nok ทั้งทั้งทุกๆท่านด้วยค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง ขอบคุณด้วยค่ะเด้อขอบคุณเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ